สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดเรื่องมหาเสน่ห์ที่ได้ผลทันตาไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเรามีมหาเสน่ห์ในตัวเราแล้วนะคะ เราจะต้องมีวิธีนะคะ มัดใจชายเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อให้เราใช้มหาเสน่ห์ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นั่นก็คือวิธีที่เราจะมัดใจชายนั่นเองนะคะ วิธีแรกนะคะที่เราจะทำกันนะคะเราจะต้องรู้จักเล่นตัวบ้างนะคะ เล่นตัวในที่นี้ไม่ใช่เล่นตัวทุกๆ ครั้งนะคะ หมายถึงว่าให้เรารู้จักเล่นตัวบ้าง อย่างเช่นนะคะ เราคบกันกับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเขาชวนเราไปดูหนังนะคะ เขาอาจจะบอกว่า เธอวันนี้ไปดูหนังกับฉันไหมเวลาเท่านั้นเท่านี้ อย่าเพิ่งตอบตกลงนะคะ เราเนี่ยในใจเราเนี่ยอาจอยากจะไปแทบตายนะคะ แต่อย่าเพิ่งตอบตกลงไปนะคะ บอกว่าเอ้ยฉันขอคิดก่อนนะทำตัวยุ่งๆหน่อยนะคะ อาจจะแบบว่า เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมหรือเป็นวันถัดไปได้ไหมลองปฏิเสธไป หรือว่าพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฉันขอคิดก่อนได้ไหมฉันยังไม่ได้ดูตารางงานเลย พูดไปแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตอบตกลงในทันทีนะคะ พอเรานะคะตอบเขาไปว่าไม่ว่างนะคะ มันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ง่ายนะ ผู้หญิงคนนี้จะนัดเขาเนี่ยต้องมีเวลานะ เขาจะต้องคิดก่อนนะ เขาจะต้องวางแผนก่อนที่จะมานัดผู้หญิงคนนี้นะคะ นั่นแหละจะทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ของตายนะ ที่อยู่ดีๆ คุณจะมานัดแล้วฉันจะไปทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นนะคะ รู้สึกว่าเขาอยากจะทำหรือว่าอยากจะมาหาเรานะคะ นี่แหละเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราควรจะต้องมีนะคะ เล่นตัวหน่อยๆพอเป็นพิธีนะคะ แล้วนะคะไม่ใช่ว่าเรานะคะจะเป็นผู้หญิงที่คอยตามเขาตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นนะคะเขาชวนไปไหนมาไหนหรือว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เราก็เอออกับเขาไปหมดเลยซะทุกอย่าง มันจะทำให้เราเป็นคนที่น่าเบื่อน่ารำคาญนะคะ แล้วเขาจะไปจากเราอย่างรวดเร็ว เพราะอะไร เพราะว่าเรานะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้น่าค้นหาน่าศึกษานะคะ หรือว่าน่าติดตามหรือว่าน่าดึงดูดใจนะคะ เนี่ยแหละนะคะ ถึงบอกว่าเราจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีหลายมิตินะคะ ข้อที่2นะคะนั่นก็คือเราจะต้องเพิ่มเสน่ห์จากภายในนะคะเพิ่มยังไงล่ะเพิ่มอย่างเช่นว่าเรานะคะเป็นคนที่อบอุ่นอยู่แล้วนะคะเราก็แสดงความอบอุ่นตรงนี้ออกมาข้างนอกโดยการสื่อสารเช่นนะคะเราไปทานข้าวข้างนอกกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนๆหรือกับใครก็แล้วแต่กับคนรอบๆข้างเนี่ยนะคะเราก็แสดงออกด้วยการดูแล take care คนอื่นๆรักคนอื่นๆนะคะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นการเสริมเสน่ห์เราไปด้วยทีนี้นะคะเมื่อเราสื่อสารออกมาเนี่ยเมื่อเราเพิ่มเสน่ห์ภายในของเราแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เขาก็จะมองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้น่ะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยคือเขาดูอบอุ่นเขาดูมีมนุษยสัมพันธ์ดีมีเพื่อนดีครอบครัวรักนะคะเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะคือเขาก็อยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาครอบครองแล้วนะคะเพราะว่าเขาดูว่าผู้หญิงคนนี้เฮ้ยดีทุกด้านเลยมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะรักครอบครัวดูแลครอบครัวดูแล take care ทุกอย่างแม้กระทั่งคนรอบข้างนะคะและทีนี้นะคะมันก็จะทำให้ผู้ชายคนนี้นะคะเขาคิดแล้วนะคะว่าผู้หญิงคนนี้นะเป็นคนที่เพื่อนเยอะนะเป็นผู้หญิงที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมีคนรักเยอะนะคะแล้วมีคนสนใจเธอเยอะก็ได้เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้ผู้หญิงคนนี้มาครองนี่แหละนะมันเป็นการเสริมเสน่ห์ภายในของเราออกมานะคะเพื่อที่จะทำให้เขาสนใจในตัวเรานั่นเองนะคะวิธีที่3นั่นก็คือการดูแลตัวเองนะคะเราจะต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ดูดีเสมอนะคะถึงเราจะไม่สวยนะคะแต่ว่าเราจะต้องดูดีในสายตาคนอื่นๆนะคะคือเป็นคนที่มองแล้วน่ามองนะคะอย่างเช่นนะคะที่บอกว่าเซอร์แต่สะอาดนะคะไม่สวยแต่เก๋นะคะหรือว่านิสัยดีมนุษยสัมพันธ์ดีอย่างเงี้ยนะคะคือการที่เราพัฒนาต่อยอดตรงนั้นมาใช้นั่นคือวิธีการดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะหรือถ้าใครนะคะมองว่าตัวเองไม่สวยอาจจะไปเสริมเติมแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันนะคะนั่นคือวิธีการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะอย่างที่บอกนะคะนอกจากที่เราจะดูแลเสริมแต่งเติมของเราแล้วเนี่ยบุคลิกการแต่งกายหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือลักษณะนิสัยก็สำคัญนะคะนั่นคือการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งเพื่อให้เราดูดีเสมอในสายตาของคนที่มองนะคะแล้วเราก็จะเป็นผู้หญิงที่น่ามองแล้วก็น่าสนใจในสายตาผู้ชายทุกคนค่ะ นอกจากเราจะรู้จักวิธีดูแลตัวเองจากภายนอกแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้จักวิธีที่เราจะดึงเสน่ห์ของเราที่อยู่ภายในออกมาใช้ด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะ มีคนชมว่าคุณยิ้มสวยนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำจุดเด่นของคุณที่บอกว่าคุณยิ้มสวยเนี่ยมาใช้เวลาที่คุณไปเจอคนที่คุณคิดว่าใช่สำหรับคุณนะคะ เราก็ต้องนำเสนอในสิ่งที่ดีๆ แล้วเราสามารถยิ้มสื่อสารให้เขาเห็นนะคะ ว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่ามองเห็นไหมนี่คือการดึงเสน่ห์หรือว่าจุดเด่นของคุณออกมาใช้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ว่าเรามีเสน่ห์ตรงยิ้มนะคะ เราก็พยายามยิ้มให้มากเวลาที่เราไปเจอเขานะคะ แต่ก็ไม่ใช่ยิ้มตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราเป็นบ้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การยิ้มเนี่ยเราก็ต้องรู้จักด้วยว่าเราจะยิ้มช่วงไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็พยายามยิ้มให้มากนะคะ เพื่อที่จะดึงเสน่ห์ของเราออกมาโชว์เขานะคะ เขาก็จะได้เห็นว่าเวลาที่เรายิ้มเราสวยเราน่ารักขนาดไหนนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่4นะคะ ข้อที่4นั่นก็คือความสวยนะคะ ต้องมาพร้อมกับความลึกลับด้านอื่นๆนะคะ มันเป็นยังไงเหรอคะ มันก็คือเราจะต้องเพิ่มมิติอย่างที่บอกนะคะ ในมหาเสน่ห์ที่เราสร้างเองได้ แล้วได้ผลทันตาที่บอกไปในคลิปแรกๆนะคะ ถ้าใครมีความสวยแล้วนะคะ ก็ให้เพิ่มความลึกลับหรือว่าเพิ่มมิติเพื่ออะไร เพื่อให้คุณดูน่าสนใจ ดูน่าศึกษา ดูน่าค้นหานะคะ นี่แหละถึงบอกว่าถ้าเรามีครบทั้ง4ข้อนี้นะคะ เป็นวิธีมัดใจชายนะคะ ให้อยู่หมัดเลยนะคะ ถ้าคุณทำได้นะคะ คุณก็จะได้ใจของผู้ชายคนนั้นทันทีนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ จะทำนะคะ มหาเสน่ห์ที่เห็นผลทันตาสำหรับผู้ชายให้นะคะสำหรับใครสนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ